อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้านะครับ
เทรลเลอร์ลากคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ สเปคคันนี้จะกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบ
ยาวห้าเมตรห้าสิบ
ยาวอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นเหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะคะ ขึ้นโครงเป็นขาค้ำในตัวนะคะ คันนี้เราจะใช้เป็นดุมคาน่าอีซูเอลนะคะ น็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ด ยางหกห้าศูนย์
ยี่สิบสามครับ
เอาน็อตเบอร์ยี่สิบสามนะคะ
ใช่ L ต้องเบอร์ยี่สิบสามครับ ถ้ายี่สิบเอ็ดนั้นมันดุมโฟวิน
เป็น เป็นน็อตเบอร์ยี่สิบสามนะคะ ขอโทษทีค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางหกห้าศูนย์นะคะ เป็นกระทะขอบสิบห้ามีคิ้วค่ะ ปูแผ่นลายด้วยเหล็กลายตีเป็ดนะคะ ระบบเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยครบสัญญาณนะคะ ข้อดีของงานเรานะคะ ก็คือเราจะมีการสวมบูทเข้าไปในตัวเพลานะคะ บูทเกษตรสวมเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีการดามเหล็กให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับตัวเทรลเลอร์รุ่นนี้นะคะ สเปคราคาเริ่มต้นอยู่ที่ คือสเปคแบบนี้เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โครงสร้างด้านหลังเราก็จะออกแบบมาแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ กระทะของเรามีคิ้วนะคะ เป็นคิ้วขอบ สิบห้า นะคะ เป็นยาง หกห้าศูนย์ ค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็คือบูทของเราก็มีการนี่นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นเพลา แล้วตรงด้านด้านในตรงนี้เราก็คือจะมีการสวมเข้าไปในบูทอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเพิ่มความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้การใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะคะโอเค ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ กับเราทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างเทรลเลอร์ลากลำแรกคลอดออกมาแล้วนะคะสำหรับคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ ออกแบบได้สวยงามนะคะ แล้วก็จะมีตัวโซ่ล็อก
นิ้วนิ้วครึ่ง
ฝาท้ายให้ด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็มี
ใช้นิ้วไปแล้ว
เหล็กนะคะสามเหลี่ยมดามแบบนี้ให้นะคะ
แค่เรามี
ตั้งแต่ข้างบนข้างล่างนะคะ
ก็ไม่เหลือ
ดามให้นะคะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยววัด
ลวดลายโทนสีลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ
ก็มันแทงเข้านิ้วครึ่งขอบนอกมันเอาประมาณนี้
งานสวยๆแบบนี้นะคะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าไม่รวมจัดส่งนะคะ ส่งฟรีไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลค่ะ สนใจทักมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สอง นะคะ แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก สาม ศูนย์ สี่ แปด เก้า นะคะ ส่งงานเช้านี้ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดโคราชนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ